โลกในมุมมองของ Value Investor โดยดร.นิเวศน์ เหมวชิรวรากร เซียนหุ้นยังต้องร้องขอชีวิต สถานการณ์ตลาดหุ้นไทยในช่วงเร็วๆนี้ ต้องบอกว่ายากลำบากที่สุดในชีวิต ตั้งแต่ผมเริ่มลงทุนมาหลังปี 2540 ซึ่งเป็นปีวิกฤตซับไพรม์ ไม่ใช่เพราะว่าหุ้นตกลงมามาก เพราะช่วงที่หุ้นตกลงมาในอดีตนั้นแรงและเร็วกว่าการตกของหุ้นในช่วงนี้มาก แต่เป็นเพราะว่าการตกของหุ้นในช่วงหลังๆนี้ มักจะเป็นการตกลงมาอย่างช้าๆ แต่ต่อเนื่องยาวนาน และไม่ค่อยมีจังหวะที่หุ้นจะปรับตัวขึ้นแรงแบบที่มักจะเกิดขึ้นในอดีต นอกจากนั้นปริมาณการซื้อขายก็ค่อยๆลดลงไปเรื่อยๆ ถ้ามองแบบนักเทคนิค ก็อาจจะบอกว่าคนที่เล่นหุ้นหรือลงทุนในตลาดหุ้นไทยจำนวนมากคงจะขายหุ้นและทยอยออกจากตลาดไปเรื่อยๆ หลายๆคนก็อาจจะขายไม่ได้เพราะติดหุ้นที่ซื้อที่ต้นทุนสูงกว่าปัจจุบันมาก การลงทุนในตลาดหุ้นไทยในช่วง 3-4 ปีที่ผ่านมานั้น ผมคิดว่าแม้แต่เซียนหุ้นส่วนใหญ่ก็ไม่สามารถที่จะทำผลงานได้ดี หรือเอาชนะตลาดหุ้นที่แย่มากอยู่แล้วได้ แม้แต่คนที่ใช้หลักการแบบ VI และเลือกหุ้นลงทุนโดยไม่สนใจสภาวะเศรษฐกิจและตลาดหุ้น ก็อาจจะพบว่าการคาดการณ์หรือการประเมินคุณค่าของธุรกิจผิดพลาด เพราะธุรกิจเปลี่ยนแปลงไป หรือบางทีก็ประเมินไม่ผิด แต่ราคาและผลตอบแทนของหุ้นก็ไม่ตอบสนองอย่างที่ควรเป็น คำว่าในระยะยาวราคาหุ้นจะสะท้อนพื้นฐานเสมอนั้นอาจจะยังจริงอยู่ แต่ในระยะยาว จอห์น เมนาร์ด เคน นักเศรษฐศาสตร์ชื่อก้องโลกบอกว่าทุกคนต้องตายหมดก่อนที่หุ้นจะสะท้อนพื้นฐาน ลองมาดูย้อนหลังไปสัก 4-5 ปีว่าเซียนหุ้นชอบเล่นหุ้นตัวไหนกันบ้างเพราะอะไร และเดี๋ยวนี้ราคาหุ้นวิ่งไปอยู่ที่ไหน หุ้นกลุ่มแรกที่น่าจะมีส่วนทำให้เซียน VI หลายๆคนรวยกันไปเลย ในช่วงหลังปี 2008 ที่เกิดวิกฤตซับไพรม์ ดัชนีหุ้นตกลงไปเหลือแค่ 400 จุด และนักลงทุนกลุ่มใหม่ที่มีฐานะดี หลายคนเป็นนักธุรกิจหรือมีครอบครัวที่เป็นเจ้าของธุรกิจ ต่างก็เข้ามาลงทุนในตลาดหุ้นด้วยเม็ดเงินจำนวนมาก และมีส่วนในการขับเคลื่อนราคาหุ้น โดยเฉพาะหุ้นขนาดเล็กและขนาดกลางที่กำลังเติบโตอย่างรวดเร็ว และตามความเข้าใจของพวกเขาก็คือจะกลายเป็น super stock และที่จริงในช่วงเวลาหนึ่ง หุ้นเหล่านั้นก็ดูเหมือนว่าจะเป็น super stock ได้จริง เพราะส่วนใหญ่แล้ว Market Cap ของมันสูงแตะแสนล้านบาท หุ้นตัวแรกก็คือหุ้นเครื่องดื่มเพิ่มพลังงานที่กำลังเติบโตเร็วและเป็นหนึ่งในผู้นำในตลาดไทย และกำลังพยายามไปสู่ระดับโลก โดยที่นักลงทุนเชื่อว่าบริษัทมีความสามารถสูงและสามารถตีตลาดเพื่อนบ้านได้แล้ว ผลก็คือมูลค่าหุ้นวิ่งขึ้นเป็นจรวดเกินกว่า 100,000 ล้านบาท ทั้งที่เป็นธุรกิจขนาดระดับกลางๆในอุตสาหกรรมที่อิ่มตัว เวลาผ่านไปหลายปี การเติบโตของรายได้และกำไรเติบโตน้อย การเปิดตลาดต่างประเทศไม่ประสบความสำเร็จ ประเทศที่ก้าวหน้ากว่าไทยซึ่งรวมถึงจีนในวันนี้คงไม่ชอบสินค้าผู้บริโภคของไทย ในตลาดไทยเองคนหนุ่มสาวที่มีน้อยลงยิ่งไม่เอื้อให้กับการบริโภคสินค้านี้ Market Cap ของหุ้นลดลงเรื่อยๆ เหลือไม่ถึงครึ่งของช่วงสูงสุด และตั้งแต่ต้นปีหุ้นตกลงมาเกือบ 30% หุ้นตัวที่ 2 อยู่ในอุตสาหกรรมการเงินที่ซื้อหนี้เสียมาเก็บหนี้ต่อต้นทุนในการซื้อหนี้ต่ำมาก บางทีแค่ 5% ของมูลหนี้ ดังนั้นถ้าเก็บได้แค่ 10% ต่อปีก็กำไร 100% แล้ว มูลหนี้ที่ซื้อมามีเป็นแสนล้านบาท กำไรปีหนึ่งก็เป็นพันล้านบาทแล้ว และแนวโน้มก็เพิ่มขึ้นทุกปีอย่างรวดเร็ว บริษัทเก็บหนี้เก่งมาก พอร์ตหนี้เป็นแสนล้านบาท ต้นทุนนิดเดียว ไม่มีอะไรมาขวางไม่ให้โตไปเรื่อยๆ ยิ่งเศรษฐกิจแย่ หนี้เสียมาก บริษัทก็ยิ่งซื้อหนี้เสียได้มาก นี่คือสิ่งที่นักลงทุนเชื่อและซื้อหุ้นจน Market Cap สูงเป็นแสนล้านบาท รายได้รวมหลายปี เติบโตต่อมาช้าๆ กำไรรวมก็เติบโตช้าๆ เศรษฐกิจที่ไม่ดีทำให้คนไม่มาจ่ายหนี้ที่เสียไปแล้วตั้งนาน สุดท้ายคนก็อาจจะคิดว่าเดี๋ยวรัฐบาลก็ช่วยล้างเครดิตที่เสียไปนานแล้วให้กลับมาดีได้ ไม่จำเป็นต้องจ่ายเงิน เหนือสิ่งอื่นใด ตอนนี้กู้เงินยากอยู่แล้ว ราคาหุ้นไหลลงมาเรื่อยๆ ทั้งที่กำไรก็ไม่ได้หายไป เพียงแต่ไม่ค่อยโต และอนาคตก็ดูไม่สดใส Market Cap ตกลงมาเกือบ 90% จากจุดสูงสุด เฉพาะต้นปีนี้ หุ้นตกลงมาเกือบ 50% แล้ว จาก Super Stock กลายเป็นบริษัทระดับกลางค่อนไปทางเล็ก หุ้นมีค่า PE ต่ำกว่า 10 เท่า คล้ายๆกับสถาบันการเงินระดับ top grade อื่นๆ จากที่เคยมีค่า PE เกือบ100 เท่า ยังมีหุ้นแนว Super Stock ที่มีอาการหรือลักษณะแบบเดียวกับหุ้น 2 ตัวดังกล่าวอีกหลายตัวที่เซียนเข้าไปเล่น เพราะเห็นว่าเป็นหุ้นโตเร็ว และผู้บริหารมีความสามารถสูงมาก สามารถที่จะเพิ่มรายได้และกำไรต่อเนื่องยาวนานในธุรกิจที่อุตสาหกรรมอิ่มตัว โดย story ก็คือบริษัทมีผู้บริหารที่เก่งมาก สามารถแข่งขันเอาชนะคู่แข่ง และมีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกล ซึ่งทำให้ Market Cap ในช่วง peak สูงถึงแสนล้านบาท ทั้งที่เป็นบริษัทระดับกลางๆ และก็เช่นเดียวกัน ถึงวันนี้หุ้นแสนล้านที่เคยเป็นขวัญใจเซียนหุ้นก็ตกลงมาอย่างน้อยไม่ต่ำกว่า 50% จากจุดสูงสุด โดยที่ช่วงเวลาหนักที่สุดช่วงหนึ่งก็คือปีนี้ที่หุ้นตกลงมาไม่ต่ำกว่า 25% ในเวลาแค่ 5-6 เดือน ทั้งที่หลายปีที่ผ่านมาธุรกิจก็ไม่ได้มีอะไรที่ผิดปกติจากช่วงที่เป็นหุ้นแสนล้านบาท หุ้นอีกกลุ่มหนึ่งที่เป็นหุ้นขนาดเล็กไม่เกิน 10,000 ล้านบาท ที่ช่วงหนึ่งในช่วงที่เซียนหุ้นเข้าไปลงทุน มีสถานะเป็นหุ้นระดับกลาง คือ Market Cap ระดับ เช่น 20,000 ล้านบาทขึ้นไป นี่มักจะเป็นกลุ่มหุ้นที่อิงกับผู้บริโภค เช่น หุ้นขนมขบเคี้ยว หุ้นขนมหวานและเครื่องดื่ม หุ้นเกี่ยวกับความสวยงามทั้งหลายตั้งแต่เครื่องสำอางถึงคลินิกเสริมความงาม และโรงพยาบาลศัลยกรรมตามความงาม และสปา นอกจากนั้นก็ยังมีร้านอาหารและซอส เป็นต้น สำหรับนักลงทุนที่เป็นเซียนแล้ว หุ้นกลุ่มนี้มีความสามารถในการแข่งขัน เพราะมียี่ห้อที่อาจจะเป็นอันดับหนึ่งหรืออันดับต้นๆ ในกลุ่มผลิตภัณฑ์ธุรกิจของตนเอง สินค้าผู้บริโภคนั้น คนมักจะติดหรือคุ้นชินกับผลิตภัณฑ์ที่เคยกินเคยใช้อยู่ ดังนั้นอย่างน้อยลูกค้าก็ไม่หนีไปไหนง่ายๆ จริงอยู่ สินค้าจำนวนมากมีตลาดอยู่ในประเทศ ดังนั้นอุตสาหกรรมโดยรวมก็มักจะไม่ค่อยโตแล้ว แต่สินค้าหลายบริษัทก็มีตลาดใหญ่ในต่างประเทศด้วย และสตอรี่ก็คือ บริษัทจะโตขึ้นอีกมากในต่างประเทศ โดยเฉพาะที่เกี่ยวข้องกับจีน หุ้นบางตัวก็ขายไปทั่วโลกรวมถึงยุโรป โดยเน้นไปทางด้านรสชาติแบบไทย เช่นซอสเผ็ด หรือน้ำหวานผสมเนื้อผลไม้ เช่นน้ำมะพร้าว เป็นต้น หุ้นที่เคยโดดเด่นตัวหนึ่งขายขนมขบเคี้ยวเป็นผู้นำตลาดภายในประเทศและต่างประเทศบางส่วน โดยเฉพาะที่เป็นคนจีน ดังนั้นสตอรี่ก็คือ บริษัทจะสามารถขยายธุรกิจและเป็น Global Brand คือเป็นสินค้าที่จะขายไปทั่วโลก กำไรหลังจากเข้าจดทะเบียนในตลาดหุ้นก็เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว สอดคล้องกับภารกิจของบริษัท ราคาหุ้นวิ่งขึ้น และทำให้กลายเป็นบริษัทระดับกลาง อย่างไรก็ตาม ค่า PE ของหุ้นสูงลิ่วกว่า 100 เท่า ความคาดหวังของนักลงทุนก็คือ บริษัทจะยึดครองตลาดจีนที่มีคนกว่าพันล้านคนที่ชอบสินค้าของบริษัท ในช่วงหลายปีต่อมากำไรของบริษัทยังเพิ่มขึ้นเร็วพอสมควร แต่ราคาหุ้นก็เริ่มทยอยลดลง สตอรี่เรื่องจีนถดถอยลงไปมาก ตลาดจีนมีปัญหาทางเทคนิคหลายอย่าง ความฝันเรื่องจีนค่อยๆหมดไป อาจจะพร้อมๆกับการที่นักท่องเที่ยวจีนเริ่มไม่ค่อยสนใจซื้อสินค้าของบริษัทเวลามาเที่ยวไทยแล้ว ยิ่งเมื่อขึ้นปี 2568 ยอดขายและกำไรของบริษัทตกฮวบ ราคาหุ้นดิ่งเหลือไม่ถึงครึ่งหนึ่งของช่วงพีค และต่ำกว่าตอนสิ้นปีที่แล้วถึงกว่า 30% และทำให้ค่า PE ของหุ้นเหลือเพียงในระดับ 10 เท่าบวกลบ และทั้งหมดนั้นก็คล้ายๆกับหุ้นของกินที่โดดเด่นทั้งหลายที่เหล่าเซียนเข้าไปเล่นด้วยสตอรี่ของการเติบโต โดยเฉพาะจากตลาดต่างประเทศ ซึ่งก็ช่วยขับดันราคาหุ้นขึ้นไปสูงมากในช่วงแรก อย่างไรก็ตาม ความเป็นจริงหลังจากนั้นก็คือ ตลาดของสินค้าผู้บริโภคของไทยนั้น มักจะไม่มีความยั่งยืนที่จะเติบโตไปได้มาก และบ่อยครั้งก็จะถดถอยลง เนื่องจากความนิยมลดลง สินค้าไทยนั้น ที่สำเร็จส่วนใหญ่อาจจะเป็นแค่แฟชั่นในต่างประเทศ หุ้นตัวสุดท้ายที่ผมจะพูดถึงทำเกี่ยวกับการศัลยกรรมเสริมความงาม ซึ่งก็เป็นอุตสาหกรรมที่น่าจะกำลังเติบโตในประเทศในช่วงเร็วๆนี้ และเป็นบริษัทผู้นำก็พยายามขยายธุรกิจทั้งโดยตนเองและควบรวมกิจการบริษัทอื่น Market Cap ของหุ้นสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว และกลายเป็นบริษัทระดับกลางที่มีมูลค่าระดับ 15,000 ถึง 20,000 ล้านบาท ในเวลาอันรวดเร็ว ยอดขายและกำไรเพิ่มขึ้นโดดเด่นตามคาดจนถึงสิ้นปีที่แล้ว แต่งบไตรมาส 1 ของปีนี้กลับลดลงแรงมาก คุณภาพของธุรกิจและการแข่งขันที่รุนแรงในอุตสาหกรรมนี้คงส่งผลให้เห็นว่านี่คือธุรกิจที่ไม่มีใครมีความได้เปรียบที่ยั่งยืน สงครามราคาเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา โดยเฉพาะในกลุ่มตลาดมวลชน ผลก็คือราคาหุ้นร่วงลงมารุนแรงถึง 70% ในเวลาแค่ 5-6 เดือน และถ้านับจากพีคหุ้นตกลงมาแล้วเกือบ 80% ค่า PE ของหุ้นเหลือต่ำกว่า 10 เท่า จากที่เคยสูงถึงประมาณ 50 เท่า บทสรุปของผมก็คือ หุ้นที่เซียนเข้าไปลงทุนนั้น พวกเขาเข้าไปด้วยการวิเคราะห์ในแบบของ VI โดยเฉพาะในแง่ของคุณภาพของตัวกิจการ แต่ด้วยการมองโลกในแง่ดีเกินไป อาจจะเพราะในช่วงที่ตลาดของผลิตภัณฑ์และตลาดหุ้นที่ดี ทำให้พวกเขาให้คุณค่ากับหุ้นมากเกินไป และอาจจะมองหรือประเมินกิจการสั้นเกินไป ซึ่งนั่นทำให้เกิดความผิดพลาดในแง่ที่ว่าประเมินหุ้นธรรมดาหรือหุ้นที่ดีพอใช้เป็นหุ้น super stock และนั่นก็คือเหตุผลว่าทำไมหุ้นที่เซียนซื้อหรือถืออยู่นั้น ราคาลงมาต่อเนื่อง ลงหนักมาก ทั้งที่การดำเนินธุรกิจก็ยังปกติเหมือนเดิม แต่ราคาหุ้นตกลงมา 50-80% จากจุดสูงสุด และค่า PE เหลือต่ำกว่า 10 เท่า แล้วก็ยังไม่มีคนซื้อ 7 มิถุนายน 2568 ดร.นิเวศน์ เหมวชิรวรากร